สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนในส่วนของช่อง YouTube Channel ของพี่หมีนะครับYouTube Channel นะครับใครเข้ามาดูก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยละกันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 16 นะครับเดือน 8 นะครับ65 นะครับวันนี้มาสายนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะครับยุ่งกับงานแล้วก็ยุ่งกับตัวเลขด้วยนะครับว่าวันนี้นะครับตัวเลขจะออกอะไรนะครับก็ยังวุ่นวายกับตัวเลขอยู่นะครับโอเคครับจากที่เรามองครับเมื่อวานว่าเราบอกว่าที่พี่หมีบอกว่าเอ้ยตรงเนี้ยเกิด PA sell เรา sell ลงมาพักตัวได้นะเพราะว่าอะไรครับ Day เขาติดกลุ่มแนวต้านนะครับ Day เขาติดโซนแนวต้านสำคัญนะครับติดโซนแนวต้านสำคัญโซนเนี้ยนะครับที่เขายังไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้นะครับอันเนี้ยก็เป็นในส่วนของตัว จุดที่เราเข้า sell กันมาเมื่อวานนะครับก็เรียกว่าแบบจุกๆเลยนะครับถ้ามอง Day นะครับเป็นในลักษณะของตัว PA sell นะครับ Day เป็น PA sell เนาะ Day เป็น PA sell นะครับซึ่งถ้ามองจริงจุดเข้าได้เปรียบมันคือ1784เนี่ยแหละวันนี้นะครับ1784 1792ส่วนบริเวณประมาณตรงนี้นะครับที่มาเป็นเข้าขา sell ได้เปรียบนะครับแต่คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัว time frame H4 กันต่อครับอันนี้เราเห็นที่ทาง Day แล้วนะครับว่า Day เป็นการพักตัวและเกิดเป็น PA sell นะครับ time frame H4 ครับหลังจากที่เป็น PA เมื่อวานนะครับเขาก็ลงมาจนถึง TP เขาเลย 20,000 ประมาณ 25,000 จุดเนาะ นะครับ 25,000 จุด นะครับประมาณ 25,000 จุดซึ่งพอลงมา 25,000 จุดนะครับ จาก PA เซตนี้เสร็จลงมานะครับ 25,000 จุด นะครับ และพี่หมีบอกจำได้ไหมครับว่าถ้า 5 ทุ่มอันนี้คือแท่ง 5 ทุ่มเมื่อคืนนะครับถ้า H4 จบเขียว นะครับถ้า H4 ยืนเขียวได้กราฟจะ sideway นะครับเขาก็ยัง sideway ไม่ไปไหนเลยนะครับซึ่งตอนนี้เองก็ยัง sideway อยู่ นะครับตอนนี้เองก็ยัง sideway อยู่นะครับระหว่างวิเคราะห์กราฟเมื่อกี้ก็บอกแล้วนะครับ H1 PA sell รอดูจุดแรกนี้นะครับว่าจะผ่านหรือเปล่าอันนี้คือจุดที่2นะครับบริเวณ 1772 หรือเส้น EMA ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ใช้ในการเฝ้าระวังนะครับสำหรับขา sell นะครับซึ่งถ้าถามว่าลงมาไม่ได้ล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราเห็นกราฟ sideway ครับอันดับแรกเลยเรามาหากรอบให้เขาก่อนครับ นะครับอันนี้คือกรอบการ sideway H4 นะครับกรอบการ sideway H4 17นะครับ84นะครับจุด872นะครับกับ17 72.294 นะครับ อันเนี้ยคือ sideway นะครับ H4 sideway H4 ครับ sideway H4 การที่เราบอกว่ากราฟ sideway เราเล่นขาไหนปลอดภัย ถ้าเรามองจากทิศทาง day ขา sell ปลอดภัยครับ ขา sell ปลอดภัยนะครับ ขา sell ปลอดภัย จุดเข้าบริเวณเนี้ย1784 เป็นจุดที่เข้า sell ได้นะครับ ขา sell ปลอดภัย แต่คราวนี้นะครับ การที่เรามองครับว่าเขาจะยืนยันทิศทางไหนนะครับ สิ่งสำคัญเลย เราต้องรอให้เขาเบรกกรอบขึ้นมาให้ได้ครับ สมมุติว่าเขาดันเบรกกรอบตรงนี้ขึ้นมาได้ เขาจะกลายกลับตัวเป็นทิศทางขา buy เลยนะครับ แต่ถ้าเขาเบรกกรอบตรงนี้ลงมาได้นะครับ ตรงนี้จะกลายเป็นทิศทางขา sell นะครับ ซึ่งถ้าขา sell ครับ จุด TP ที่เขาจะลงมาครับ บริเวณ 2 จุดนี้ที่พี่หมีมองนะครับ3จุดนี้ จุดขา buy ที่เขาจะขึ้นไปครับ มอง 3 จุดนี้เช่นเดียวกันนะครับ มอง 3 จุดนี้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเรารอ H4 ครับ เบรกกรอบ เบรกกรอบนะครับ ถ้าจะชัดจะดีมากเลย 19.00 น. เขาเลือกทางนะครับ เขาเลือกทางนะครับ แต่ถ้าเขาไม่เลือกครับ เขายังอยู่ sideway ตรงนี้นะครับ เราก็หาจุดในการเล่นได้ว่าเราจะเล่นตรงไหนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพี่หมีมองว่ามีโอกาสที่จะ sideway นะ แต่อาจจะฉลับขึ้นฉลับลงนะครับ ยืนเหนือไม่ได้นะครับอ่ะให้เราดูไว้ครับโซนเนี้ยจุดได้เปรียบขา sell โซนนี้ในกรณีกราฟลงมาทดสอบไม่ผ่านตรงนี้จะเป็นจุดได้เปรียบขา buy 2จุดนี้นะครับ จะเป็นจุดได้เปรียบขา buy นะครับ 1772 กับ 1775 ตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัว time frame H4 นะครับ มาดูกันในส่วนของตัว time frame H1 ครับ time frame H1 นะครับ พอดีเมื่อกี้วิเคราะห์กราฟในห้องเรียนเห็นกราฟพอดีนะครับ เป็น PA sell 3 แท่งนะครับ PA sell 3 แท่งนะครับ PA sell 3 แท่งกราฟลงมาเลยนะครับ พี่หมีบอกว่ารอดูจุดนี้นะครับ ว่ากราฟจะผ่านหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่ sell ลงมานะครับ PA sell นะครับนะครับ คนที่ sell ลงมาจุดแรกที่มองครับ จุดนี้จะผ่านไหม อันนี้คือจุดที่2ครับ ถ้าไม่ผ่านเขาจะกลับไป sideway ครับ รอดู 15.00 น. ก็ได้ครับ 15.00 น. ว่ากราฟจะยืนยันทิศทาง PA sell ให้เราได้เล่นหรือเปล่านะครับ ให้เราได้เล่นหรือเปล่า ถ้ายืนยันทิศทางขา sell ชัดๆ ก็โอเคครับ เล่นได้ไม่ยากเลยนะครับ เราลองดูจุดตรงนี้เนาะว่ากราฟมันจะสามารถผ่านได้ไหมนะครับ ถ้าผ่านไม่ได้เขามีโอกาสจะ sideway เรารอดูตลาดอีกรอบนึง ซึ่งในลักษณะของกราฟ sideway แบบนี้นะครับ มันออกได้2รูปแบบเลยนะครับ ออกได้2รูปแบบหมายความว่ายังไง เคสแรกครับกรณีที่ sideway นะครับกรณีที่ sideway เขาเบรกลงมาได้นะครับ ถ้าเขาเบรกลงมาได้นะครับ อันนี้คือจุด TP ของเขานะครับ จุด TP ของเขานะครับ จุด TP ของเขา ปากกาไม่ค่อยดีเลยจุด TP ของเขานะครับจุดเนี้ยถ้าไม่ผ่านกราฟมีโอกาสกลับขึ้นไปพักตัวครับ โซนบริเวณตรงนี้นะถ้าไม่ผ่านเขามีโอกาสกลับไปพักตัวอันนี้ในแง่ลักษณะของขา sell ที่ break ขา sell ลงมาได้แต่ถ้าเป็นการลักษณะของการ break ขา buy ครับเกิดการ sideway ครับ จุดเบรกขึ้นมานะครับอันนี้คือ TP นะครับคือ TP นะครับ แต่ถ้าไม่มีปัจจัยเข้ามากระตุ้นยากครับที่จะเบรกหลุดออกมาแบบชัดเจนขนาดนี้TP นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุด TP ซึ่งตรงนี้ครับคือสิ่งที่เรามองกันนะครับว่าเราจะถือได้ยาวขนาดไหนนะครับเราต้องมองหากรอบสังเกตกรอบตรงนี้ไหมครับที่เขาเกิดการ sideway เห็นไหมครับเขาทดสอบรับทดสอบต้านทดสอบรับทดสอบต้านอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับตรงเนี้ยที่พี่หมีมองกำลังดูว่าเขาจะสร้างโซนใหม่ขึ้นมาหรือเปล่า นะครับกำลังจะสร้างโซนใหม่ขึ้นมาหรือเปล่าซึ่งถ้าเรามองตรงนี้จำได้ไหมครับเป็นจุดที่พี่หมีให้เข้า buy เมื่อวาน จำได้ไหมโซนบริเวณตรงนี้ ที่พี่หมีว่าจบแท่งลงมานะครับ จบแท่งถ้าเขาลงมาเลย buy กลับขึ้นไปครับ TP ที่ 84.84 เป็นจุดได้เปรียบขา sell นะครับก็ได้1รอบกลับไปนี่อีก1รอบลงมา2รอบอิ่มๆแล้วนะครับถ้าเรารอได้แค่นั้นเอง นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูปฏิทินเศรษฐกิจกันครับมันสายละนะครับเกรงใจทุกคนมากเลยนะครับเมื่อเช้ายุ่งจริงๆครับผมเลยมาสายพี่หมีก็ยังไม่ได้ออเดอร์เลยเนี่ยยังไม่ได้เทรด สักไม้เลยวันนี้นะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับตอน 16.00 น.นะครับมีในส่วนของ trade balance นะครับเปรียบเทียบในส่วนของตัวระหว่างดุลการค้า นะครับนำเข้าส่งออก นะครับของ EU นะครับแล้วก็มามีตอน 19.00 น.ครับในส่วนของตัว CPI ก็คือเปิดตลาดปกติแล้วครับ เปิดตลาดปกตินะครับไฮไลท์จริงๆแล้วของสัปดาห์นี้มันอยู่ที่พรุ่งนี้ครับ ไฮไลท์มันอยู่ที่พรุ่งนี้ครับผมมันอยู่ที่ในส่วนของ FOMC Minute นะครับ FOMC Minute แล้วก็ Core Retail Sale ของอเมริกานะครับพรุ่งนี้จะเป็นจุดที่ให้เราได้เล่นเยอะพอสมควรเลยนะครับFlash Employment ก็โอเค GDP มาอีกนะครับพรุ่งนี้เป็นวันที่กราฟจะน่าจะวิ่งเยอะนะครับถ้าหลุด FOMC Minute ไปแล้วไป week หน้าเลยครับ ไป week หน้าเลยนะครับประชุมแจ็คสันโฮนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นทิศทางในการเทรดวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับก่อนเทรดนะครับรอ PA ชัดๆนะครับไม่รีบไม่เสียตังค์นะครับตังค์อยู่ในกระเป๋าของเรานะครับเราบริหารจัดการครับว่าเราจะสร้างกำไรจากมันได้ยังไงดีนะครับไม่เข้าไม่เสียตังค์ไม่เข้าไม่โดดไม่ทันไม่โดดตามเนาะ โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ